อ้าวหิมะมาก็ตื่นเต้นทุกปีพุ่นน่ะปล่อยลงมาแล้วหิมะน่ะ หิมะแรกของปีเดือนพฤศจิกา ปีแรกที่หิมะตกพฤศจิเด้อทุกปีก็ตกตุลานั่นแหละ ไปเล่นนอกซ่านผลบ่ได้ไปไปไปเล่นโน่นไปลูกไป เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ถ่ายคลิปก่อนแม่ตื่นเต้นกับหิมะก่อน พาเขานั่นแหละออกมาขี้มาเยี่ยวแล้วทีนี้มันหิมะตกพอดีเขาก็เล่นหิมะกัน น่าจะหนาวหรือเปล่าหนาวไหม เล่นเป็นชั่วโมงแล้ว อืม เพิ่ <laughs> งจะออกมาหาลูก โอ้ยผลพังยาวๆมาแล้ว มาแล้วครับหิมะโอ้สงสารแมวจังเลย แมวอยู่ในป่าอยู่ยังไงเนาะลูก กลับเข้ารูนะลูกเอ้ยกลับเข้าหลังบ้านแล้วนะ มันจะเป็นห้องทำห้องให้สี่ห้องน่ะ และทีนี้ทุกห้องน่ะเราติด กันความหนาวไว้อยู่ไอ้แผ่น แผ่นอุ่นโอ้เสียงยังวะ ฮะ เสียงสัตว์ยางเลย เสียงสัตว์เดินนั่น ไปไปเยี่ยวให้มันเสร็จก่อนแล้วลูกเร็ว ไปไปขี้ไปเยี่ยวก่อนแล้วลูกเร็ว เร็ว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 แม่ไม่พาเข้าอีกนะคะไปนอนแล้วนะ พาออกมาดูหิมะเฉยๆ ถ้าเป็นกลางวันนี่ปล่อยไว้เกือบทั้งวันเลยลูกฉันนี่วิ่งเข้าวิ่งออกอย่างนี้เลย